ไม่ได้แตะเลย พวกเราสู้ไหม พี่บอยแบกเลย
เอาไปมันใจไม่ได้ใช้ไหม
ของมีช่วยแบกอะไรเปล่า
ของพี่ปากฉีกไม่ได้เดี๋ยวช่วยเปียก
ปกติเราขึ้นเขาประจำ
ถ่ายทะเลแต่ขึ้นเขา
เหนื่อยกันไหมนักแสดงไม่มีใครหอบหรอก พวกเราออกกำลังกายกันทุกวัน
ทางนี้อะไรนะ ว่าไงนะแอม
อะไรนะครับ
ว่าไงนะ
อ๋อนี่ผมไม่ได้เหนื่อยเลยนะครับมานั่งพักเฉยๆเพราะว่าพวกเราเนี่ยออกกำลังกายกันทุกวัน
เราต้องขึ้นเขามาอย่างนี้นะคะ
แดดแรงครับ ใช่แต่ถามว่าข้างในร่างกายระบบโอ้ย
ยังไงนะยังไงนะป่าน
ครับพี่
ทำไมนะ
สบายครับพี่ แข็งแรง
เหงื่อไม่มีสักเม็ด
ไม่มีเลยครับ
ไอ้ที่ฉีดไปเนี่ยเป็นน้ำแร่
ใช่ฮะ
ที่เห็นเป็นละอองละออง
ใช่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างคะเพจของเรา อากาศวันนี้เย็นไหมคะ
ผมจะเป็นยังไงไม่สำคัญครับนางเอกต้องไม่เป็นอะไรแดดห้ามโดนแม้แต่นิดเดียว
ลมไม่เห็นอยู่ที่
แต่ร่มอยู่ที่แต่ร่มไม่ได้อยู่ที่มุกนะ
ผมจะพัดให้นี่คือการ พัดแค่นี้เอาไม่อยู่ ต้องอย่างนี้ฮะ
โดนเลยโดนโดนหัวตัวเอง
เข้าหัว
เข้าหัว
ไปครับวันนี้เรามาถ่ายทะเลแต่อยู่บนภูเขากัน
พุ่มกับแม่งเลือก location ได้แบบ
สวยไหมล่ะครับ
ถามผู้จัดดีกว่าค่ะ
ผู้จัดดีกว่า
สวยมากพูดเลยไปพร้อมยังขึ้นเขา
แล้วผู้ จะไม่ว่าผมแล้วใช่ไหมฮะ
ว่า
ว่าเรื่องอะไรฮะ
ก็ถ่ายทำอย่างนั้นอย่างนั้นนะไม่เห็นจะสวยเลย
ไม่ใช่ฮะเรื่องที่พูดแหละเรื่องอะไรฮะก่อนหน้านี้
ก่อนหน้าเนี่ยเหรอไปยุ่งกับเมียน้อยชาวบ้านเขา คบไม่ได้
นะด่ากูเช็ดเม็ดเลย ด่าตลอด
ยังไง
ก็เรื่อง ห้า เรื่องนี้ตั้งแต่อายุ25
ไปยุ่งกับเมียน้อยเขา
ไปยุ่งกับเมียน้อยเขา
เขาเลิกแล้ว คนนั้นน่ะ
เป็นเป็นชู้ของชู้ว่างั้น
เขาเลิกแล้ว
เลิกกับพี่หรือว่าเลิก
เลิกคนโน้นแล้วมาอย่างนี้
อ๋อ
อายุ25ก็เล่าให้ฟังพี่หนิงเขาโกรธ
อย่าเดินริมเขามากนะเดี๋ยวตก
พี่ยายปลาปลา พอแล้วเหนื่อย
เอาแรงไม่เดินดีกว่าระวัง
ลุงเก็บแรงไว้เดินเถอะ
ไม่ต้องกางตัวเองเลยเดี๋ยวสิวขึ้นเดี๋ยวหน้าดำ ดูแลตัวเองดีๆเลยหมาน้อย
นี่ดูลุงก่อนลุงไม่ไหวแล้วเนี่ย
พี่
ของคำว่าหมาน้อยเกิดจาก
ที่มาของคำว่าหมาน้อยเกิดจาก
นอนอยู่กับแม่
นี่ลินถามแม่ทำไมมีหมาน้อยสองตัว
นี่ลินถามแม่ทำไมมีหมาน้อยสองตัว ก็มันต้องดูแลกันเหมือนหมาน้อยไหมล่ะ
แม่ก็ให้หมาน้อยมีสังคมบ้าง
อะไรนะ
ให้หมาน้อยมีสังคมบ้าง
แหมทีอย่างนี้เข้าข้างผู้ชาย
ผู้ชายก็ต้องมีสังคมผู้หญิงก็ต้องอยู่บ้านค่ะ เหรอ ไม่ใช่แล้ว
โอ้โห
กลัวแม่งไม่ยุติธรรม
เฮ้ยพี่แอมไหวไหม
ผมไหว
เฮ้ยดูพี่แอมดิดูพี่แอมดิ
ผมไหว แต่พอดีเนี่ยเป็นช่วยไม้ค้ำพอดีเมื่อกี้ผมลื่นแล้วขาพลิก
จริงป่ะนี่เรื่องจริงป่ะ
เรื่องจริงครับ
เฮ้ยพี่แอมขาพลิกดูแลด้วยนะ
ไม่เป็นไรได้สบายมากครับสบายมาก แต่ว่าอันนี้เอามาช่วยหน่อย
มันชันมากพอสมควร
โหชันจัดเลยแหละ
เหนื่อยมากคือตอนนี้ ทางทีมเราก็ต้องเดินขึ้นเขากันนะคะเพื่อการไปถ่ายที่สมจริง พูดเลยว่าเหนื่อยมากอันนี้คือเบื้องหลังนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนเขาสูงประมาณนี้ นี่ถ่ายลงไปข้างล่างให้ดู นี่ข้างล่าง นี่นะคะข้างล่างไม่กล้าไปยืนใกล้เลยค่ะ
อ้าวพี่
นี่
มานั่งนานไหมเนี่ย
ทีมงานค่ะ
เอาละ
ทีมงานต้อง นะคะ สู้ๆ
สู้สู้พี่น้องด้วยสู้สู้
ไหวไหมครับเอาหนิงหลบให้ก่อน
วีเล่หุย
ทีมงานก็ต้องขนอุปกรณ์กันไปนะ เราก็เดินกันขึ้นไป โอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอามาก่อน
เอาพักก่อนพักก่อนพักก่อน ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะทั้งร้อนทั้งหนาวเดี๋ยวเป็นไข้ขอบคุณค่ะเราจะ ขึ้นไปถ่ายกันบนเขา ตอนนี้เราอยู่เขาแหลมย่า ระยอง เราจะขึ้นไปถ่ายบนเขากัน โอ้ย น้องมุกดาเป็นนางเอกค่ะ เหมือนออกกำลังกายแบบ ต้นขาเลย โอ้ยเหนื่อยมาก กว่าจะได้ฉากฉากเดียวอันนี้ขึ้นไปเพื่อฉากประมาณแค่3ฉากเท่านั้นนะคะ3ฉากเท่านั้นค่ะ เริ่มเดินสโลว์กันแล้วนะคะที่หนิงเดินตามทัน แอบหอบ
โอ้สบายมากเลยครับผมเดินเป็นประจำ
หลังกล้องล่ะ
ชอบพาลูกเข้าป่าตลอด
หลังกล้อง
ตาย
นี่ไงที่
โอ้ย
ครับพักเนี้ย ยังไงคะ
อันนี้ก็คือช่างหน้าช่างผมอาวุโสของเรานะคะอายุอานามก็ปาเข้าไปได้เริ่มจะเป็น ปูชนียบุคคลหรือปูชนียวัตถุนะคะ ไม่กล้าหันหน้ามานะคะ เดี๋ยวจะเห็นริ้วรอยนะคะจะรู้ว่าวัยอายุเท่าไหร่ นะคะ ถ่ายเรื่อง โซ่เวรีค่ะ
คืออันนี้เริ่มลงแล้วเริ่มไม่ค่อยเหนื่อย
ใกล้ได้ดูแล้วใกล้ได้ดูแล้ว โอ้ยเหนื่อยมากแต่ระยะทางรู้สึกว่ายังอีกยาวไกลนิดนึงในการเดินนะคะ พระเอกเราเดินนำหน้าไปไหนเราก็ไม่รู้ พี่หนิงติดอะไรอยู่ที่จมูก มันเป็นที่กันฝุ่นพวก PM อะค่ะ เนี่ย อย่าเพราะว่าหนิงเป็นภูมิแพ้ครั้งที่แล้วถ่ายออกกองที่มันเป็นต่างจังหวัดแล้วเจอ ใบไม้เยอะๆฝุ่นอย่างเงี้ยค่ะก็ป่วยไปเลย
ต่อไหวไหม
รอบนี้ก็ต้อง ดูแล ตัวเองหน่อย นะคะ
เอาที่บ้านครับ
อยู่กับจะนั่งเหรอตลกอ่ะ
ถ่ายละครค่ะอ้าวเริ่มเป็นทางชันต้องปีนอีกแล้วนะคะ
เขาบอกเอง เดี๋ยวเขาบอกเอง
อะไรพี่แอมไหนบอกว่าไหวไง
ผมไหวมากครับไม่ผมอยู่เป็นเพื่อนพี่เขา กลัวว่าเดี๋ยวหกล้มหกอะไรไปเดี๋ยวจะได้ช่วยได้
รับรองว่าวันนี้ที่กินมาเบิร์นออกหมดแน่นอนค่ะ พระเอกคือเข้มหัสวีนะคะนางเอกคือมุกดานรินทร์รักษ์นะคะ แต่ต้องบอกว่าบรรยากาศข้างบน สวยมาก
ก็พี่ถามว่าไหวไหม ขนาดนี้
เหนื่อยมาก ตองอก ไหวเปล่า
เอาให้คำพูดหนูดิ
ไม่ไหวไม่ไหวก็ลงไปเนี่ย
ฮะ ตองอกไหวเปล่า
ตอนแรกถามน้องว่าไหวไหมถ้าเกิดน้องบอกไม่ไหวทำไงพี่ต่อ พี่ต่อไม่ตอบอ่ะ
ไม่ไหวก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆ
พี่โตบอกถ่ายในห้าง
นี่ไกลปะเนี่ย
อีกสักพักพี่โตบอกถ่ายในห้าง ถามหนูตก
ยอดดอยเลยเหรอคะพี่ต่อ
หนูต้องขึ้นตรงไหนเนี่ยพี่ต่อ
ฮะพี่ต่อขึ้นยอดดอยเลยเหรอ
บนเขา
โหยจริงๆถ่ายตรงนี้ก็ได้แล้วขึ้นไปทำไมสูงๆ
โหยลงมาถึงขนาดนี้แล้วพี่หนิง
แล้วมันเห็นวิวที่ไหนแล้วเนี่ย วิวมันไม่เห็นเนี่ย
เราต้องนิดนึงแลนด์มาร์ค
แน่ใจว่าถ่ายออกมาสวยคะ
เนี่ยดูดิไม่เห็นวิวเห็นอะไรเลย
เป็นแลนด์มาร์คแลนด์มาร์ค ต้องเห็นวิวเลยเหรอเอาพี่หนิง
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอพี่ต่อ
ก็ขนาดนั้นดิ
ต้องเห็น
ละคร
ละคร
เกาะเลย
เราเนี่ย ได้รับเกียรติจาก
ลุงเดินช้า
มุกดานาครินทร์กิ่งศักดิ์มาเล่นเนี่ยก็ต้องแบบดีหน่อย
คนนั้นเขาเป็นใครนะ
ก็มันชื่อหนูไม่ใช่เหรอ
ใครชื่อนักรินทร์หินศักดิ์
อันนั้นป้างเปล่า
อันนั้นป้าง
หนูไม่ใช่นักร้องเหรอ
เอามั่ว
ชื่อป้างเหรอ
ลุง นี่แหละ
ก็ต้องสวยหน่อยเพราะว่าละครเรามันต้องทำให้
อยู่ไป
มันคุ้มฉากเปล่า
คุ้มเด้ ข้างบนสวยงามมีทั้งทะเลมีพระอาทิตย์ตก
ข้างบนมีทะเลเหรอ งงมาก ร้องเพลงได้เลย
คือ sequence เราวันนี้แค่ตรงนี้เราก็เสร็จแล้วใช่ป่ะ
ยัง
ลงไปถ่ายต่ออีกเหรอ
ห้าฉาก
โอ้ my god โหยสงสารน้องอะ
แต่ว่าที่
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้ว
วันอังคารพุธก็อยู่ที่เดิมนะคะ
พี่ต่อมีคนฝากคิดถึง
ใช่ครับ
ต่ายเป่าจินจง
ระวังหัวระวังหัวนะ
ตาย
ระวังหัวระวังหัว
เขาจำ ต่ายเป่าจินจง
ตายด้วยเหรอ
อุ้ยเชี่ยว้ายว้าย
ระวัง ระวังเดี๋ยวไป
ระวัง
หัวกระแทกอะไรวะ
กิ่งไม้หักหรือเปล่า
หัวกระแทกอะไรอ่ะ
กิ่งไม้หักไม่หักใช่ไหม
ไม้
โอ้ตายอะ
ระวังกิ่งนะ
หัวกระแทกระวังกิ่งไม้นะ
ตายตายตาย
โอ้ตาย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 
เจ็บปวด
โอ้
ไม่กลัวกลัวกิ่งไม้มันเกี่ยวหน้ามากกว่านะมันดูมัน
คอแทบหัก โอ้ย
นี่คัดสรรอย่างดีจริง
คม อ่ะคิดอีกต่อ
โอ้ยมัวแต่ไลฟ์ โอ้ยตายตายตาย
อ๋อรู้ละผู้ช่วย
อะไรนะ
ก็เป็นผู้ช่วย
ใช่
ผู้หญิงทอม
อืม
เป็นทอมหน่อย
อ๋อ
ผู้ช่วยพี่
ๆนี่เราเริ่มลงเขาใหม่แล้วนี่
เขาจำได้แล้วนะต่ายอันนี้เราเริ่มลงเขาแล้วเราขึ้นมาตรงที่สูงแล้ว
ทำไมมันเหมือนเริ่มลงแล้วต้องขึ้นใหม่
ไม่ขึ้นแล้ว
มันมีทางอ้อมอยู่ปะคะ
มันอย่างนี้ลงไปฮะ
ลงไม่ยากเท่าไหร่ขึ้นยากกว่า
ขึ้นชันอย่างนี้นิดเดียว
เอาอีกแล้ว
ขึ้นเหนื่อยกว่า
ระวังระวัง
ขึ้นนิดเดียว
ระวังไอ้นี่เกี่ยวหน้า
ระวังกิ่งไม้เกี่ยวหัวระวังกิ่งไม้เกี่ยวหัว
เกี่ยวหน้าเกี่ยวหน้า
เท้าก็ระวังลื่นนะ
เท้าระวังนะ
อ๋อไม่ขึ้นหวาน
อุ้ยจริงๆตะกี้น่าให้น้องใส่รองเท้าผ้าใบมาก่อน
แต่อันนี้น่าจะใส่
พื้นมันมีนี่เปล่ามันลื่น
เมื่อกี้มันเป็นรองเท้าอะไรนะสารสาร
ระวังพี่หนิงระวังนะคะ
โอเคระวังลื่นนะ
ว่าแม่ลื่นก่อน
ทำไมมัน
ไม่สิไม่ลื่นสิ
แห้งเนาะ
ระวังคนอื่นระวังตัวเองด้วยนะพี่หนิงนะ
ตอนนี้เราเดินไปด้วยความมีสตินะคะแล้วบอกตัวเองว่ายุบหนอพองหนอปรากฏลื่นพลั่ว
ทำไมเราลงเขาใหม่
ลงเขาอีกแล้วว่ะ ลงเขา
แล้วเดี๋ยวตอนขากลับเราก็ขึ้นใหม่ใช่ไหม
อุ้ย ตาย โอ้ยคิดไม่ออกเลยละ โอ้ยเดี๋ยว ต้องเดินหนอระวังหนอ ซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอเดินด้วยความระวังเพราะมันลงแล้วก็ดันแบบว่ากระแดะอยากจะไลฟ์อีก โอ
เพื่อวิวที่สวยจริงๆ
้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยว
สีน้ำทะเลก็สวยนะ
โอ้ย ถึงแล้วสวย โอเคเลยเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันนะ
อุ้ยเหมือนเวลาเรา
นี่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 ตรงนี้เดี๋ยวพาไปดูกันนี่บรรยากาศขึ้นมาเป็นอย่างนี้
อ๋ออยู่นู้น อ่ะ
นี่
เหนื่อยใช่ไหม
นี่
ไม่เอา เดี๋ยวมันจะลอยตัว
นี่ขึ้นมาเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพาไปดูตรงนู้น
พี่ตายอยากเห็นไส้อั่วก็ไม่บอก
นี่
ครับจะดาวอะไรอยู่
นี่
โหสวยไหมคุณจอนคุณขึ้นมาด้วยเหรอ
เขาแหลมย่า ใช่แล้ว
คุณขึ้นมาด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้โหสุดยอดอ่ะ นี่สวยมาก
เหินฟ้าผม
โอ้ยเหนื่อย
หนุ่มสอนรามเทพิทักษ์ครับ
สุดๆฮะใส่กางเกงในสีแดง
ใช่ครับ
สวยมาก
มาละครเรามันต้องสวยแบบนี้แหละ
พี่ต่อ อย่าเพิ่งตาย ต่อบุหรี่ออกก่อนถ่ายอยู่
แล้วก็พี่ป่าน
เดี๋ยวมรกตสวยงามรอบๆก็จะเป็นภูเขานะครับ
นะเดินมามุมนี้ เวลาจะตกตกอย่างนี้ ตกไปข้างมาก็ตกอย่างนี้
รับรองได้เลยว่า
อุ้ยพี่ต่ออันตรายเปล่าตกตรงเนี้ย
ภาพปังทั้งบท
เขาใช้มุมหลอกเอา
ปังทั้งผู้กำกับผู้จัดปังหมดเลยครับ
เอาเหรอ
นี้ใช่ไหมเดี๋ยวกล้องสองเสียบ
สนุกแน่นอนครับ
เอามุมนี้ก่อน มาน้ำมา
บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
แล้วเดี๋ยวผ่านหลัง
มันโยนเข้านวดอย่างนี้เลยนะ
มอนิเตอร์อยู่นั่นน่ะ
เหมือนเราบอกว่าแบบผมมีเบื้องหลัง สวยๆวันนี้มาให้ดูกันครับ
ได้
อ่ะ
ก็ แม้ครับรับรองว่าสวยทั้งภาพแล้วก็สนุกแน่
มุกเข้ม แล้วก็ไตรทศเดินเข้ามา
ครับ
เอิบมุกดาวเสียบเข้า
ภาพสวยและสนุกแน่